ให้เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับพี่น้อง ทั้งหลังเหมือนดอกไม้ งามงามเลยวะ โอ้ยหอนหองง่ายบ่เนาะมื้อนี้เนาะเครื่องกินทั้งเว้าอยู่ ฮ้อนก็ฮ้อน ดอกไม้สีแดง บ่แม่นดอกไม้ดอกใบไม้ครับพี่น้อง กำลังเปลี่ยนสีเลยพี่น้องสวยงามบ่มูเจ้าว่า โอ้ย เออ บางคนก็สิว่าบ้านนอกเด้อบ่เคยเห็นแม่นอยู่ เห็นมาเจ็ดปีแล้วล่ะ นี่ครับพี่น้อง นี่ สวย เดี๋ยวลงไปเป็นแถวเลยเดี๋ยวไปเป็นแถวเลยนะครับสวยงามมากเดี๋ยวถ่ายรูปกัน เว้ย <laughs> คนยืนไรกินไร โอ้ยฮ้อน กินควันไปห้องครับพี่น้องฮ้อนๆเลย ไฟดับแล้วบัดนี้ เนาะ จะเบิ่งหน้าข่อยยังพ่อใหญ่ จะมีปัญหาหยังกับข่อยบ่จะคือเบิ่งหน้าข่อย <laughs> ตอนนี้อยู่ใต้สะพาน ตอนนี้อยู่ใต้สะพาน ของเมืองโอซันนะครับ ตอนเช้าๆนี่รถไหลครับพี่น้อง เพราะนะใบไม้กำลังเปลี่ยนสีนะต้นแป๊กกล้วยกำลังเปลี่ยนสีนะ เกาหลีตอนตีห้า เกาหลีใต้ตอนตีห้านะครับผม นี่ในตัว อำเภอตัวตำบลนะครับนี่ เขายังปลูกผักปลูกอะไรกินเลยนะครับ พาพี่น้องมาเลาะ ตอนสิกลับบ้านนะครับพี่น้องมื้อนี้ตีห้าเด้นี่ตีห้าครึ่ง อยู่ในตัวเมืองเพิ่นเบิ่งเพิ่นปลูกผักครับพี่น้องปลูกผักกันกินเบิดเลย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้สนอง วรรณษาสิพาพี่น้องมาเลาะ บ้านเกาหลีตอนตีห้าครับนี่บ้านเพิ่นหลังน้อยๆต่ำๆตีห้าครึ่งก็ คนเริ่มทำงานกันแล้วนะครับ รถเมล์ยังไม่วิ่งนะครับ รถเมล์ รถเมล์น่าจะเป็นคิวแรกนะครับเพิ่งจะสตาร์ทรถเนาะ มื้อนี้สนองวรรณษาสิพาพี่น้อง ชมบรรยากาศโอ้เพิ่นเสียงไก่ เสียงไก่ขัน ชมบรรยากาศตอนเช้าๆของประเทศเกาหลีใต้นะครับ ตอน ตอนกลางคืนตอนเย็นตอน กลางวันกับผ้าเที่ยวแล้ว ว้านเสียงไก่ สิพาพี่น้องหาเลาะ ตอนเช้าได้บัดนี้ก่อนสิกลับบ้านผมออกบ้าน อ่าร้านอาหาร ร้านอาหารที่เลี้ยงไก่ไว้พร้อม พอเฒ่าไข่เขามาทำอาหารนะครับ เมื่อ เมื่อใดบูเพิ่น ขันเอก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 กัน ฮะ เมื่อใดบูเขาจะเพิ่นไปเมียน ขันรอเวลาไปซะแล้ว คือจังคนเว้าอยู่นี่แหล้ว ก็เว้าไปทาเวลาไปซื่อๆดิ จักมือใดแล้ว เอาเอารถคันนี้มากเลยเนาะมัน เกาหลีใต้ตอนเช้า อากาศตอนนี้ก็ ห้าองศานะครับพี่น้อง อากาศตอนนี้ห้าองศานะครับ กับ ตีห้าครึ่ง ของประเทศเกาหลีใต้นะครับ เย็นครับพี่น้องเย็นเย็น สิพาพี่น้องไปหาเลาะเบิ่งใบไม้เปลี่ยนสีตอนเช้าๆมันสิเห็นบ่ ใบไม้เปลี่ยนสี ใบไม้เปลี่ยนสีของเกาหลีใต้นะครับ มันร่วง เยอะแล้วนะครับ โอ้นี่ฝั่งหนึ่ง โอ้ยปั่นจักรยานภาพบ่สวยเด้อพี่น้องเด้อ ขอประทานอภัยหลายๆ มันเริ่มร่วงแล้วครับพี่น้องมันเริ่มออกสีเหลืองสีแดง เริ่มร่วงหลายแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกำแพงนะเพราะว่า อันนี้เป็นย่านที่เขากำลังสร้างใหม่ เป็นย่านเป็นน่าจะเป็นย่านอุตสาหกรรมที่เขาสร้างใหม่นะครับ กำแพงนี้น่าจะสูงประมาณ หกเมตร สูงน่าจะประมาณหกเมตรนะครับผม นี่โอ้ยจักรยานสะเทียน มือกระสันเพราะมือหนาวโอ้ย นี่พี่น้องใบไม้เปลี่ยนสี อากาศเย็นพี่น้องเอ้ย นี่แหละชีวิตแรงงาน ชีวิตแรงงานไทยในเกาหลีนะครับ อยู่กับเมียคนละหมองก็อยาก ประมาณนี้แหละ นะครับ ไกลปานใดก็มาหนาวปานใดก็มาล่ะ อยากมาหาเมียอยากมาเฮ็ดงานนำเมีย แต่สิมีแต่ผมนี่แหละที่เป็นบ้าอยู่ผู้เดียวนี่ มีจังได กับกับตีห้ากว่ากับไปถึงนนกับประมาณ เจ็ดโมงแหละ นะครับเพราะผมค่อยๆไปตอนเช้า อยู่คนละหมองก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผม แต่สิว่าว่าข้าจะบอกว่าลำบากหรือบ่ลำบากนะสำหรับผมบ่ลำบากละมาหาเมีย นะแต่ผู้ลางคนไปหาผู้อื่นเขายังไปเนาะ เช้านี้ที่โอซัน เช้านี้ที่โอซันนะครับตอนนี้หกโมง หกโมงหกนาทีครับพี่น้อง ปั่นจักรยานมาจากตุกกี้นี่ ตีห้ายี่สิบห้ามาฮอดนี่หกโมง หกนาทีครับผม นี่คือในเมืองโอซันนะครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ใต้สะพาน ตอนนี้อยู่ใต้สะพาน ของเมืองโอซันนะครับ ตอนเช้าๆนี่รถไหลครับพี่น้อง เพราะนะใบไม้กำลังเปลี่ยนสีนะต้นแป๊กกล้วยกำลังเปลี่ยนสีนะ อ้าวไฟเขียวแล้วเด้อค่อยไปเด้อมูเจ้า สิไปเด้อบันสิไปเด้อ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีสวยงามนะครับ นั่นพี่น้องฟังทางนั้น ฟังทางนั้นนี่ต้นแป๊กกล้วยกำลังเปลี่ยนสี อย่างงามเลย แต่ว่าถ้ามาถ่ายตอนกลางวันจะสวยงามนะครับแต่ว่าอันนี้ผมมายามเช้าก็เลยประมาณนี้แหละ บ่งามปานใดครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ร้านอาหารเขาก็เปิดกันแล้วนะครับโอ้ย ชุบ อาหาร ร้านอาหารก็เปิดแล้ว โอ้โห ไม่เคยพามาตอนเช้าเลยนะครับ บ่เคยพาพี่น้องมาหาเลาะยามมื้อเช้าเด้ มื้อนี้ออกมาแต่เช้าผมก็เลยลวงเข้าโอซานครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งเมืองโอซันตอนเช้าๆเนาะ หลายคนก็อยากสิรู้ว่า เมืองนี้นี่ในเมืองนี่ตอนกลางคืนเป็นจังไดเนาะ ตอนเช้าๆนี่เขาพากัน เขาอยู่กันยังไงโอ้นี่เด้ใบไม้เปลี่ยนสี ฝั่งนี้ก็มี เออมาทะลุนี่ตัวนี่ มาทะลุตรงนี้เลยนี่ ขี่มามั่วๆเลยนี่ ขี่มามั่วๆมาทะลุนี่เสยวะ ผมก็ว่าอยู่ออกทางไหนเนาะ นี่ครับตอนเช้าๆนี่โอ้มาโผล่ซัมซุงกาแล็กซี่ตัวนี้ ว่าท่านได้เปิดว่างเหรอ มันหัวก็หกโมงครับพี่น้องนี่แหละก็จะวุ่นวายในจังน้อยตอนเช้าๆเนาะ รถหลายครับผม เป็นปกติของในเมืองนะครับพี่น้องเนาะ ตอนกลางคืนก็ผมบ่รู้ว่า รถจะวิ่งอยู่แบบนี้ตลอดหรือเปล่าบ่รู้นะครับเพราะว่า ผมว่าก็น่าจะวิ่งอยู่แบบนี้แหละ ในเมืองนี่มันบ่ค่อยหลับไหลดอก คนในเมืองนะครับ แต่ตอนเช้าเขาก็พากันไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ออกบ้านแต่เช้าเนาะ ออกบ้านตั้งแต่เช้าๆไปหัวโรงเรียนมโนสาว คือไปน้ำบ่าวอยู่น้ำเคียงเอ้ยรถคันนี้ ขี่ไปขี่มา ขี่ไปขี่มามาทะลุนี่เสย ออกมาทะลุ ที่แยก ถ้าคนที่อยู่โอซานจะเห็นอันนี้นะ นี่เป็นรูป อ่าที่เขามาเฮ็ดปั้นอย่างนี้ไว้นี่ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น เป็นเดินเป็นสถานที่ที่ให้คนมาพักผ่อนนะครับ จุดจุดนี้จะเป็นจุดที่ เขาทำไว้ให้คนมานั่งพักผ่อนนะครับ นี่ นี่นี่เดี๋ยวถ่ายรูปจังหน่อย อ่าคนที่อยู่โอซานจะรู้นะครับว่าที่นี่เป็นสถานที่ให้คนมาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็จะมี นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ้ง ใบไม้เปลี่ยนสี สวยงามนะครับนี่ เพิ่นก็จะเฮ็ดให้มองมองให้คนนั่งให้คนหยังความนี่ นี่ กำลังเปลี่ยนสีเลยพี่น้องสวยงามบ่มูเจ้าว่า โอ้ย เออ บางคนก็สิว่าบ้านนอกเด้อบ่เคยเห็นแม่นอยู่ เห็นมาเจ็ดปีแล้วล่ะ นี่ครับพี่น้อง นี่ สวย เดี๋ยวไปเป็นแถวเลยเดี๋ยวไปเป็นแถวเลยนะครับสวยงามมากเดี๋ยวถ่ายรูปกัน เว้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอีกมุมหนึ่งบางคนว่าครับพี่น้อง สวยขนาดเด้ เอาไปปลูกบ้านเฮามันยังว่าแต่เนี่ยผมบ่รู้ว่าบ้านเฮามีหรือบ่บ่รู้เด้อ ต้นแปะกล้วยว่าหุ่นจังได คล้ายๆกันนะน่าจะแม่นอยู่หรอก แต่ว่ามันคือบ่มีหมากว่ะ อยู่อยู่ข้างโรงงานผมหมากหลายขนาดเด้อพี่น้อง อันนี้ตอนเช้าเด้อนี่หกโมงผมมานี่มาหายางเหรียญยางหัวอยู่นี่ เขาเจ้าก็จะเฮ็ดให้อ่ามองให้คนมานั่งพักผ่อนนะครับผม นี่คนก็จะมานั่งพักผ่อนอยู่แถวนี้แหละนี่ นายูนะครับผมนายู นายู สวยงามนี่แหละธรรมชาติธรรมชาติครับผม สวยงามเป็นธรรมชาติ แต่ว่าก็ด้วยน้ำมือของมนุษย์ละวะคนละเอามาปลูกไว้นะครับผม นี่ คนอยู่โอซันเขาจะเขาจะรู้ดีนะครับว่าอันนี้คือจุดไหนเนาะ ในเมืองโอซันนะครับ ตอนเช้าเช้าหกโมงเช้า ไปอีกก่อนพี่น้องไปหาเบิ้งอีกทางหน้าเทียมีอีหยังให้เบิ้งครับผม ผมก็มาเส้นนี้ได้มี พูนผมมาตั้งแต่พุ่น ที่จริง ถ้าผมบ่หลงทางนี่ผมจะมาเส้นนี้นี่ มาเส้นอ่าไปทางอันเอเชียมาร์ทของอ่าพี่ต้อมนี่แต่ว่า ผมบัดมาจังไดบุนี่พูนลอดสะพานมาพุ่นตะบักไก่หนึง ลงหน้าลงหลังมาพี่น้องเอ๋ย โอ้โห เอออันนี้มันอีหยังนี่ เออตึกอันนี้คือโล่งดีแต่นี่ ตึกนี่โล่งดีคือสิงคโปร์เลย สิงคโปร์นี่ตึกนี่จะ เป็นแบบนี้ทะลุกันไปหมดเลยดิพี่น้องบ่มีการ มาตั้งนั่นตั้งนี่ไว้ทั้งใต้ สิงคโปร์นี่ ตึกล้านบ้านซองเขานี่ เลี้ยวไปนี่ทะลุเลยแหละนี่ทะลุคือแบบนี้เลยนี่ นี่บ่มีดอกมาตั้งร้านค้าร้านขายบ่มีอิหยังมาเฮ็ดอิหยังโล่งไปเบิดเลย โล่งจนเป็นตาย่านสิงคโปร์บางที่นะอยู่ใต้ตึกเขาน่ะ สะอาดสะอ้านนะครับผมจังสิงคโปร์นี่ บ่บ่เสียบ่มีแบบนี้นะครับนี่ ถ้าจะมีร้านค้าร้านขายก็ก็จะเป็นเป็นเขาจะมีโซนต่างหากนะ เรื่องการจัดระเบียบนี้เท่าที่ไปมาสิงคโปร์ดีที่สุดนะครับ การจัดระเบียบผังเมืองของเขา เขาจะเอาคนไปต้อมไว้หม่องเดียวกันเบิดเลย ในแต่ละเมืองนะครับเขาสร้างเมืองไว้ให้คนอยู่โดยเฉพาะ ร้านค้าร้านขายสถานีรถไฟ แท็กซี่รถเมล์รถบัสนี่อย่างนี้ จะอยู่ในจุดจุดเดียวเลย ห้างสรรพสินค้าอยู่ชั้นใต้ดิน สองชั้นสามชั้น คนมาแต่ไปทางอื่นกลับมากับมาเข้าห้างอยู่หันเลยเลี้ยวเลยมองเดียวเลย นี่พี่น้อง ตอนเช้าๆนะครับเกาหลีใต้ โอ้มัน โอ้ว่ามันสิไปสถานีรถไฟทางไหนปะ สถานีรถไฟอยู่ไหนเนาะบัดนี้ โอ้ซูเปอร์แมน ในเมืองก็กำลังเปลี่ยนสี โอ้ มาแตะเช้าจนสวยซื่อๆพี่น้อง มาตั้งแต่ตีห้าจนจะเจ็ดโมงแล้วครับดิ นี่ในเมืองโอซันครับพี่น้อง สะอาดสะอ้านมากนะครับบ้านเมืองนี้ โอ้ยสะท้อนแสงวะเนาะบัดนี้ สีเหลืองมันคือกลายเป็นสีแดงเนาะบัด ปลูกใหม่ๆเด้อพี่น้องนี่ ต้นไม้พวกนี้นี่ เขาปลูกยังบ่ทันถึงสองปีนะครับนี่เขาเอาต้นมาขุดต้นมาปลูก แต่กะมีใบให้ ได้ส้มสวยงามดีนะครับผม ถือว่าสวยดีเด้ โอ้ย มาแต่เช้าปวดไว้มันก็เลยบ่ค่อยชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ซื้ออันนี้กินก่อน แวะโอซ่านกับแวะซื้อกินก่อนครับเนาะ ตอนเช้าเช้า
충전소 에 내가 요새 조금
อ๋อ
타임이 그러네.
항상 만나더니
충전소에서 요새 타임이 그래요. 왜 그러냐면은
<coughs> ถอยมาก่อน
어, 어제 저 어머니
ยังบอกกันแห้งบ้านนี่
이래가지고
ยังบอกกันแห้งแห้งน้ำลายฟงพากๆคนนี้
리듬이 뭐.
กินก่อนพี่น้อง มาจอดเสื่อน จอดเสื้อนั่นน้ำมันอาจุมาแล้ว ซื้อใกล้ๆนี่ดิแต่ว่าบ่กล้ายืนกินอยู่หันคนหลาย ใส่อัวครับเขาเอื้อนนี่หยังบุภาษาบ้านนี่ก็ได้ เขาเอื้อนนี่หยังบุนี่แต่ว่าเสียบอยู่ เราก็สิว่าอยู่เอ้ยซื้อ ซื้อมันก็คือบ่ยืนกินอยู่นี่รถสิว่า <laughs> มึงให้กูห่อเฮ็ดหยังสิว่าติเด้บุนี่เราก็เห็นผมอยู่ดิผมมานั่งกินอยู่หม่องกันนี่ <laughs> ผมมานั่งกินอยู่หม่องกันเขาให้คนมานั่งพักผ่อนนะ คนย่างไปย่างมานี่ผมบ่อยากยืนกินอยู่หั่นนะ คนหลายคนยืนหลายกินหลาย โอ้ยฮ้อน กินก่อนไปห้องครับพี่น้องฮ้อนๆเลย อืม ไฟดับแล้วบัดนี้ หยัง จะเบิ่งหน้าข่อยยังพ่อใหญ่ จะมีปัญหาหยังกับข่อยวะจะคือเบิ่งหน้าข่อย <laughs> ข่อยกำลังหิวเจ้าจะมาเบิ่งหน้าข่อยเด้อ นี่ครับพี่น้อง คือยังต้มใส่เนี่ยแต่แซ่บๆเลย นัวดี น้ำซุปก็มีครับ หูไปเลยครับผม โอ้ยฮ้อนหามเงินลวกปาก อยู่สถานีรถไฟ สถานีรถไฟแล้วก็ เทอร์มินอลอยู่บขสนะครับบขสกับสถานีรถไฟอยู่นำกันนะครับผม ขนส่งทางบก จะอยู่นี่แหละ แต่เก่าผมมาหาเมียผมผมก็มาถ่าขี่รถอยู่นี่แหละ โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ยลวกปากว่าหั่น นี่ โอ้ยยางแสบเลย แจ้งแล้วตัวนี้ ขายอยู่ร้านเดียวครับยามมื้อเช้าขายอยู่ร้านเดียวคุณยายแล้วมาขายผู้เดียวแล้วแต่ยามมื้อแลงจะมี มีอยู่นี่หกเจ็ดล้านแปดล้าน ยามมื้อแลงเขาก็มาขายกันหมดแหละ เจ็ดแปดล้าน โอ้ยฟัง ลวกปากคน คนเดินไปเดินมาก็จะ แวะไป กินอาหารที่นี่นะครับ แกจะขายอยู่ผู้เดียวแกละย่ำเช้า ผมก็บ่เคยมากินยามมื้อเช้าของทีเกียรหรอกครับพี่น้องจะมีทั้งกาแฟมีทั้งอหย่างต่างๆให้กินนะครับอยู่ร้านนี้เนาะอืม เพิ่นก็จะแวะมานี่ละยามเช้าลงรถไฟมาลงรถทัวร์มา จะมาแวะกินเหล้านี่ละ ให้เห็นอีกมุมนึงนะครับพี่น้อง ข้างหลังเหมือนดอกไม้ งามงามเลยวะ โอ้ยฮ้อนห้องง่ายบ่เนาะมื้อนี้เนาะเทั้งกินทั้งเว้าอยู่ ฮ้อนก็ฮ้อน ดอกไม้สีแดง บ่แม่นดอกไม้ดอกใบไม้ครับพี่น้อง ห่อข้าวเหนียวมาพร้อม คือสิได้กินตอนเที่ยงพุ่นล่ะข้าวเหนียวครับเนี่ยเฮ็ดแนวกินไว้ให้ เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้พากันกินนั่นส้ม กินแหนมกินแหนมคนละห่อแล้วเลยผัวกับเมีย กินแหนมคนละห่อแล้วเลยกับข้าวเหนียว ปั้นไผปั้นมันเรียบร้อย กินง่ายๆครับกินข้าวอย่าไปกินยาก อย่าไปใช้ชีวิตให้มันยากอยู่ต่างแดน มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมบ่มีสาระหยังพาพี่น้องเที่ยวซื่อๆ ขอบคุณครับสวัสดีครับฟ้าวกินฟ้าวกลับบ้านฟ้าวไปเฮ็ดงานต่อพี่น้อง <laughs> บรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศสดชื่นขนาดเลย แต่ว่าคนสิทันงานบ่นะ บรรยากาศสดชื่นมาก แต่คนไม่รู้จะทันงานหรือเปล่า สิเจ็ดโมงแล้ว <laughs> เหลืออยู่ประมาณหกเจ็ดกิโล ทันอยู่หรอก เหลือเวลาเป็นชั่วโมงกว่าครับผม